ครับผมสำหรับวันนี้นะผมจะมาประกาศหาบุคลากรเพิ่มนะครับผมก็จะมีช่างอ่า ช่างทั่วไปนะครับ ก็คือพวกช่างแมคโครทั่วไปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากมาทำงานที่บริษัทเรานะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับจะเป็นแบบผู้รับเหมานะครับผมแล้วก็เป็นแบบเงินเดือนนะครับผมสำหรับเงินเดือนนะครับ ก็จะมีสวัสดิการก็คือมีที่พักให้นะครับผมมีข้าวเที่ยงให้กินนะครับผมแล้วก็ เวลาทำโอก็มีค่าพิเศษเพิ่มให้ด้วยนะครับผมสามารถเก็บงานเหมือนผู้รับเหมาได้เลยนะครับสำหรับช่วงโอนะครับผม ก็สำหรับผู้รับเหมานะครับผมก็จะรับก็จะมี หนึ่งงานเหล็กนะครับผมงานปรับผุแล้วก็สองก็จะเป็นช่างสีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมา สัมภาษณ์งานได้นะครับผมก็จะเป็นลองเทสงานฝึกงานอะไรต่างๆนะครับผมก็ช่างสีก็เหมาเป็นคันนะครับผมช่างเหล็กก็เหมาเป็นคันเช่นเดียวกันนะครับ งานช่างทั่วไปก็คือจะมีตั้งแต่พวกทำพวก อัดบูชอัดสลักออกนะครับผมแล้วก็ใส่บูชใส่สลักประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเก็บสีช่วงล่างล้างเก็บสีช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับผมที่อยู่ร้านก็จะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะมาอยู่กับเรานะครับผมสามารถติดต่อทางแอดมินเราได้เลยนะครับสำหรับวุฒิการศึกษาไม่จำเป็นต้องมีนะครับผมขอเป็นขอแค่ เอ่อเป็นคนขยันไม่เกี่ยงงานนะครับ ซื่อสัตย์แค่นั้นก็พอครับผมสำหรับค่าตอบแทนนะครับ ผมมั่นใจว่าเยอะกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ ขอแค่เปลี่ยนเป็นคนขยันก็พอครับผมแล้วก็ซื่อสัตย์แค่นั้นเองนะครับ